สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายอรพาแซ่บพาม่วนสิมา ทำ บอกพี่น้องกับเกี่ยวกับวิธีผสมดีไว้ถ้าใส่ก้อยขมๆของเฮาเนาะค่ะเนาะ ใส่ก้อยขมๆขาดบ่ได้เลยก็ต้องมีดีดีพกดีตัว ดีของแท้ ขั้นตอนก็บ่หลายเนาะบ่บ่ยุ่งยากเนาะ ในการผสมดีเฮาซื้อเฮาก็ผสมกับน้ำปลา แค่นั้นล่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาสิขมน้อยขมหลายน้ำปลาสิน้อยสิหลายมันก็ขึ้นอยู่กับเฮา ว่าเฮาสิใส่คันใส่หลายมันก็เค็ม เฮาต้องใส่พอดีแบบให้มันขมๆ อันนี้คือน้ำดีจากโคกดีโตแท้ๆเนาะเฮาก็ผสมน้ำปลา ไปจักหน้อยนึงบ่ต้องผสมหลายเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะไปกรอกใส่ขวดไว้ คนๆผสมให้มันเข้ากัน คันใส่หลายมันก็สิออกเค็ม ประมาณส่ำนี้ มันสินัวๆอำลำอำลำขมแบบ ขมหวานๆเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็สิได้กรอกใส่ขวดไว้ถ้าใช้ เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับในครัวเรือนเราก็สิแช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้เย็นไว้สิได้กินนั่น ได้โดนๆเนาะค่ะสำหรับเป็นเฮาเป็นร้านนี่เฮาก็ใช้ได้เลย มื้อต่อมื้อ